สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนทำหนังสติ๊กจากกิ่งไม้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถหาได้ตามรั้วบ้านนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาเลือกไม้ก่อนนะคะ ที่เราจะใช้นะคะ ให้เลือกไม้ที่มีลักษณะเป็นตัว วาย แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นไม้ง่ามออกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนด้ามจับก็ให้มีขนาดพอเหมาะกับมือประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็หักมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็หักความยาวเผื่อไว้เราตัดด้วยนะคะ นี่นะคะ เมื่อดึงออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นลักษณะคล้ายหนังสติ๊กแล้วนะคะ ก็คือจะมีลักษณะเป็นรูปตัว วาย แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหักกิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เราก็จะหักความยาวเผื่อไว้แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้รูปร่างคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราได้กิ่งไม้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการหักกิ่งไม้ด้านบนนะคะ ก็คือง่ามนะคะ ให้มีความยาวเท่ากันนะคะ ส่วนด้ามจับนี่นะคะ เราก็จะให้มีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบเซนนะคะ เพื่อที่จะพอดีในการจับนะคะ ด้านบนนะคะ เราก็ให้มีความยาวอยู่ที่ประมาณ ห้าเซนนะคะ นี่นะคะ สามารถหักได้เลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็หักเลยค่ะ ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเซนนะคะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตัดแต่งให้เท่ากันนะคะ นี่นะคะ ใช้กรรไกรตัดได้นะคะ นี่นะคะ ทั้งสองด้านก็เท่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ในตัวของหนังสติ๊กแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการทำสายของหนังสติ๊กนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะใช้เป็นหนังยางนะคะ ด้วยกันทั้งหมด หก เส้นค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำการต่อข้างละ สาม เส้นก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ นะคะ เราก็จะทำทั้งหมด สอง เส้นนะคะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราได้สายทั้งหมด สอง เส้นแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำผ้าสำหรับใส่ลูกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะนำเศษผ้านะคะ มาตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ โดยที่จะมีความกว้างอยู่ที่ สอง เซนนะคะ และความยาวอยู่ที่ หก เซนนะคะ นี่นะคะ พี่อ้อมก็ทำการวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ผ้าตัวนี้นะคะก็แนะนำให้ใช้เป็นผ้าหนาๆนะคะ นี่นะคะ เมื่อตัดออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการพับครึ่งค่ะ พับครึ่งทางยาวนะคะ เพื่อที่จะทำการเจาะรูนะคะ นี่นะคะ ให้ตัดเข้ามาประมาณครึ่งเซนนะคะ นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ ตัดเข้ามาประมาณครึ่งเซนนะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการร้อยหนังยางเข้าไปค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นวิธีการร้อยหนังยางนะคะ นี่นะคะ เราเราก็จะนำด้านยาวสอดเข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำอีกข้างหนึ่งเลย นี่นะคะ ดึงให้แน่นนะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำตัวสายนะคะ ประกอบเข้ากับตัวของหนังสติ๊กนะคะ นี่นะคะ เราก็จะทำทีละข้างนะคะ นี่นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะม้วนส่วนปลายของหนังยางให้เป็นปมก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะคล้องเข้าไปค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการม้วนนะคะ นี่นะคะ ม้วนแบบนี้นะคะ นะคะ เราคล้องเข้าไปค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะดึงหนังยางให้แน่นเลยนะคะ แล้วทำเหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงให้แน่นเลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย ม้วนหนังยางให้เป็นปมก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราคล้องเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะทำการม้วนนะคะ เพื่อที่จะล็อกนะคะ แล้วดึงให้แน่นเลยค่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะ นี่นะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนังสติ๊กที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ส่วนลูกนะคะเราก็ใช้เป็นก้อนหินก้อนเล็กๆนะคะ สามารถยิงมะม่วงได้ด้วยนะคะ สำหรับวิธีการก็ไม่ยากเลย น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ